ครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนหน้าจอตัว oppo A7 กันนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนคล้ายๆกับ A5s นะครับใช้จอเดียวกันกับ oppo A5s เลยนะครับตัวนี้ จอภาพนี้เราก็หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับเหมือนเดิม ส่วนมากซื้อจอนะครับเขาจะแถมเซตนี้มาให้ เซตไขควงนะครับเซตกาว1หลอดประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวก่อนเริ่มผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าจอหาจากไหนนะครับ เวลาเราค้นหาให้เราค้นหาเป็นชื่อตรงรุ่นนะครับว่าเป็น oppo A7 นะครับ แล้วมันจะได้จองานอย่างนี้มาแต่จริงๆมันใช้ร่วมกันกับ A5s ได้นะครับเป็นแพรตัวเดียวกัน นี่ครับ เราเลือกได้เลยนะครับว่าอยากจะได้ราคาเท่าไหร่แบบไหนนะครับเลือกอันที่มีอุปกรณ์แถมมาด้วยก็ได้ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เปลี่ยนไม่ยากนะครับรุ่นนี้ต้องแกะฝาหลังนะครับถอดสายซิมออกมาไว้รอเลย แกะฝาหลัง A5s จะไม่เหมือนกับ A7 นะครับ A7 จะมีขอบทองๆตรงนี้ แล้วก็ A5s จะไม่มีฝาหลังสีนี้นะครับภายในจะไม่เหมือนกันแต่ใช้จอร่วมกันได้ โอเคเริ่มแรกเราก็ต้องมีแผ่นเหล็กบางๆอย่างนี้นะครับเพื่อแซะ ฝาหลังเขา อย่างนี้นะครับจิ้มเข้าไป นะครับแล้วก็บิดๆหน่อย โอเค สอดเข้าไปมันได้ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนมาใช้เป็นเทปใสนะครับเพราะว่าอะไรถึงต้องเปลี่ยนเป็นเทปใสเพราะว่าเทปใสมันจะได้ไม่ไป ตัดแพรนะครับผมหรือว่ากินสี โอเค แล้วก็ไล่กรีดครับ มันมีสายสัญญาณไหมตรงนี้ ไม่น่ามี มันดึงแบบเหนืดๆได้นะครับตัวนี้มันยืดหยุ่นฝาหลังพวกนี้ แทบไม่ต้องใช้น้ำยานะครับ ช่วงนี้เราอย่าเอาไพ่เข้าไปถึงขั้นนี้นะครับ เราอย่าเอาไพ่หรือเอาปกใส่เข้าไปถึงขั้นนี้นะครับมันจะตัดแผลเอาแค่นี้พอริมๆนะครับกะว่ามันบาดกาวขาด นะครับแค่นี้ก็หลุดแล้ว ต่อมาครับขันน็อตขันเอาตัวนี้ขึ้นก่อนเลย ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เอาตัวนี้ขึ้นก่อน ตัวครอบเราต้องปลดตัวครอบสแกนนิ้วออกจากตัวเครื่องก่อนนะครับ ให้มันทำงานง่ายๆ แกะออกมาเลย นี่ครับ ต่อมา ยังไงก็ต้องยกเคสกลางนะครับ เดี๋ยว ยังไงก็ต้องยกเคสกลางขึ้นนะครับ ต้องแกะเคสกลางไปเลยดีกว่า ผมจะเริ่มแกะประมาณนี้นะครับ แล้วก็บิดลงล่าง บิดลงล่างๆหน่อย ไม่น่าจะติดน็อตนะครับ เท่าที่จำได้ เพราะมันจะไม่มีน็อตพ่วงถ้าเป็นเคสกลางรุ่นนี้ อุ้ย หลุด หรือมีน็อตไม่น่ามีนะครับไม่มีน็อต นะครับ มันจะออกง่ายๆ A7 เปลี่ยนจอต้องถอดเคสกลางนะครับ เพราะว่าอะไรถึงต้องถอดเคสกลาง เพราะว่าเราจะต้องเอา backplate ตัวนี้ขึ้นมา แล้วมันมีน็อตที่ขวามือบนตรงนี้ ที่เคสกลางบังอยู่นะครับ ต้องถอดออกถึงจะเจอน็อต แล้วก็ไล่ขันเลยครับ ไล่ขันน็อตให้ครบทุกจุดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิดฝาครอบออกมานะครับ โอเค ถอดขั้วแบตครับ อันนี้เดี๋ยวยกจอขึ้นมาเลยนะครับ ก็ไปลองใน body ทีหลัง ผมจะดึงแบตอย่างนี้เลยนะครับ ฟึบ แล้วก็ถอดสายแพรจอนะครับ เทปใสมาแปะตรงนี้ไว้หน่อย แล้วก็แกะครับ เอาคัตเตอร์ก็ได้นะครับท่านผู้ชมสามารถงัดจอขึ้นมาได้เลยได้เหมือนกันนะครับใช้ทดแทนกันได้ มันจะออกมาง่ายๆนะครับถ้าเป็นกาวเดิมนะครับจอเก่าออกมาแล้ว ถ้าเป็นกาวเดิมมันจะแกะง่ายแล้วก็ไม่ต้องทำความสะอาดเยอะนะครับ อ๋อเราอย่าลืมเอาตรงนี้มาของเขามาด้วยนะครับ นี่ครับมันจะเป็นตัวกรองฝุ่นลำโพงนะครับ เรากล้องโฟกัสกัน โอเคตัวนี้นะครับตัวกรองฝุ่นลำโพง ถอดออกมาเลย ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับมันจะได้ไม่เป็นรูเว้ามันจะได้ไม่เป็นช่อง ทำความสะอาดเขาหน่อย ใช้มือก็พอแล้วนะครับถ้าใช้น้ำยามันจะเปื่อยนะครับตัวนี้ โอเค ต่อมาครับทำความสะอาด body เลยครับผม โอเคครับหลังจากเราทำความสะอาด body เสร็จนะครับ รอบๆเอาไม้นะครับขูดก็ได้หรือว่าเหล็กก็ได้นะครับขูดกาวเก่ารอบๆเขาหน่อย ต่อมานะครับเอาจอใหม่ที่เราซื้อมามาลอง test กัน ใส่จอใหม่เข้าไป ต้อง test ก่อนนะครับท่านผู้ชม test ก่อนเพราะว่าบางทีมันอาจจะ สัมผัสไม่ได้ก็มีนะครับ touch screen ไม่ได้อะไรประมาณนี้ ใส่แพจอนะครับแล้วก็ใส่แบตเข้าไป เปิดเครื่องดูครับ หาอะไรมาลองเขาหน่อย โอเคครับ ตัวเครื่องขึ้นมาแล้ว ปัดติดรหัส มีรหัสไหม 168361 316ดิ โอเค ผมจะ test ประมาณนี้นะครับ แนวทางการ test ของผม ผมก็จะ เริ่มแรกเลย ผมเคยเจอแบบ จอที่มันเปิดติดแล้วกดแล้วไม่ติดนะครับท่านผู้ชมต้อง test อย่างนี้กัน แล้วเปิดขึ้นมาอีกรอบอันนี้ผ่านใช้ได้อยู่ 168316 16831โอเค ต่อมานะครับ แตะแช่ไปที่แอปใดแอปหนึ่ง วนรอบๆนะครับ ให้แอปมันวิ่งตามมือเรานะครับผม โอเค จอนี้ใช้ได้เลยนะครับ ผ่านทัชได้ทุกจุด ต่อมาไป test กดเลข test กดตัวเลขดูนะครับ ดอกจันดอกจันสี่เหลี่ยม40ผ่านนะครับ ใช้ได้ กดกลับ3ขีดล่าง โอเคครับ ใช้ได้ ต่อมานะครับ อันนี้สำคัญลืมไม่ได้เลยคือปรับแสงนะครับ โอเค แสงปรับได้ ผ่านนะครับ จอนี้ test ผ่านเราก็ไปติดกาวได้เลย ปิดเครื่องลงได้เลยนะครับ หรือจะถอดแบตเลยก็ได้ ถ้าจะถอดแบตก็ พยายามถอดให้เร็วๆเลยนะครับ งัดขึ้นมาเร็วๆเลย กันมัน leak เข้าช็อตนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ปลดแพจอ จัดทรงจอหน่อยนะครับ ลอกติ๊กเกอร์ออกเลยครับ ไว้ขาว ดึงแพเข้าไปตึงๆนะครับ ดึงข้างบนตึงๆหน่อย นี่ เพราะว่าอะไรถึงต้องตึง เพราะว่าช่วงนี้นะครับ มันจะเป็นที่กาวเข้าไปซึมอยู่ ถ้าเราไม่แผลมันหย่อนมันจะไป ถมกับกาวของเรานะครับ โอเคครับ ต่อมา เราจะใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ตัวกรองฝุ่นลำโพงตัวนี้สำคัญนะครับ ถ้าไม่ใส่มันจะไม่สวยเลย มันจะเป็นรอย ช่องวอลๆหน่อย แต่เครื่องไหนที่ไม่มีมาผมก็ไม่ใส่ก็มีนะครับ มันจะเป็นร่องเป็นรอยเป็นล็อกของเขาอยู่นะครับ มันจะต้องใส่ตรงด้านเท่านั้น ใส่ลงไปประมาณนี้นะครับ ทากาวได้เลย ทีนี้นะครับช่วงทากาวช่วงนี้เราจะไม่ใส่สังเกตดูว่ามือถือทุกรุ่นจะมีนะครับมันจะเป็นเซ็นเซอร์2จุดตรงนี้เราจะไม่ใส่กาว ช่วงนี้2จุด กับช่วงลำโพงข้างบนช่วงกล้องจะไม่ใส่กาวนะครับ นอกนั้นเราจะใส่ โอเคครับบีบเลย ใส่เยอะได้นะครับกาวไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเข้าจอแต่ก็ เพราะว่าจอเขาอัดมาแน่นนะครับ แต่เราก็ใส่ในปริมาณที่มันเหมาะสมหน่อยนะครับ ครับ ใส่กาวเลย ใส่กาวเข้าไปครับ ใส่จอครับต่อมาเอาจอที่เราเทสผ่านมาประกบลงได้เลย โดยการใส่แพรเข้าไปก่อน ใส่สายแพรเข้าไปก่อนนะครับ ประกบจากล่างขึ้นบน อย่างนี้นะครับแล้วก็ลูบกาวที่มันเลอะๆออกมานี่ทิ้งได้เลยครับลูบทิ้ง โอเคครับหลังจากเราลูบกาวแล้วนะครับลูบกาวขอบๆรอบๆทิ้งทั้งบนทั้งล่างแล้วก็จะมาประกอบกันเลย ใส่แพรจอเข้าไปก่อนนะครับ กรีดเข้าหน่อย อย่างนี้ วางแบตเข้าไปครับ กดไว้เลยนะครับ มันจะมีล็อกมีเขี้ยวของเขาอยู่นะครับ ให้มันลงล็อกลงเขี้ยว ทั้ง 3-4 จุดนะครับ A7 จะมีจุดนี้ 1 2 3 ตรงนี้ด้วย ข้างลำโพงแล้วก็จุดนี้นะครับ มันจะต้องลงทุกมุมหน่อยนะครับ A7 ก็ถือว่ายากใช้ได้อยู่นะครับ ก็ไม่ยากมากนะครับ ลองทำดูท่านผู้ชมดูคลิปนี้น่าจะละเอียดพอสมควรเลยนะครับ ขันน็อตเลยครับผม เดี๋ยวฝาหลังเราค่อยใส่ทีหลังนะครับ เราจะรัดกาวไว้ก่อน รัดกาวหน้าจอให้แห้งก่อนสัก 20 นาที ค่อยมาใส่ฝาหลังต่อ โอเคครับ ใส่เคสกลางเข้าไปเลยก็ได้นะครับ ประกบเคสกลางไว้รอเลย อ๋อ ผมใส่ผิดด้าน เดี๋ยวเราค่อยประกอบต่อนะครับ ช่วงนี้ก็รัดยางไว้เลย จริงประกอบไปเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชม ประกอบไปเลยก็ได้นะครับ เอาให้มันเสร็จไปเลยก็ได้ เราก็ ใส่อย่างนี้นะครับ นะ ยากนะขั้นตอนนี้ เอาฝาหลังไปนอนในลักษณะนี้นะครับผมจัดมุมกล้องให้เห็น เอาฝาหลังไปนอนในลักษณะนี้ แล้วก็บิดแพรมา ใส่เข้าไปครับ นี่แล้วก็ใส่ตัวครอบ ขันน็อตครับ กดไว้หน่อย ทากาวครับ กาวติดจอนี่แหละนะครับ ง่ายดี มันจะได้สนิทกันไปเลย ใส่ไปรอยเดิมที่กาวเขาใส่มาเลยนะครับ ผมก็ใส่กาวให้มันได้ในลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม มุมกล้องมันอาจจะแคบไปหน่อยเมื่อกี้ไม่เห็นตอนบีบกาว แต่โดยรวมแล้วเราใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่มันทั่วๆ กาวดำกาวติดจอยเราใช้ติดจอยนี่แหละ แล้วก็พลิกมา จัดทรงแบตตัวนี้ด้วยนะครับ อย่าให้มันบวมขึ้นเพราะว่าฝาหลังมันจะไม่สนิท ถ้ามันบวมก็ใช้ปี๊บนะครับ ดึงให้หน่อย เทปปิดลงไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็แปะเข้าไปได้เลย เอายางมารัดนะครับ เปิดเครื่องดู รัดยางได้เลยนะครับช็อตนี้ รัดยางไว้สัก 5-6 เส้นนะครับ แล้วเราก็ส่งงานได้เลย เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางการเปลี่ยนจอ oppo A7 แบบง่ายๆกันนะครับ ช่วงนี้มันไม่ค่อยดี ต้องรัดไปหน่อย ประมาณนี้นะครับ อีกครึ่งชั่วโมงเราค่อยมาแกะยางออกนะครับ ท่านผู้ชมก็รัดเยอะๆกว่านี้ก็ได้สัก 5-6 เส้นนะครับ รัดห่างๆกันหน่อยนะครับ รัดแนวนี้ก็ได้ อีกครึ่งชั่วโมงก็แกะยางก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปการเปลี่ยนจอ oppo A7 ไปเพียงแค่นี้นะครับ